Say hi นะคะ วันนี้เตยจะมาทานอะไร เอ๊ะ เห็นแล้วแวบๆ <laughs> โอเค อันนี้เตยมาทานตัวนี้นะคะ นี่เลย อี เอ็ม นะคะ Energy for Men นะคะ นี่ ก็ทำง่ายๆนะคะ เตรียมง่ายๆมากๆ ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องอะไรก็ขยายหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ เอ่อบำ บำรุงเนาะร่างกายตรงนี้ เผาผลาญไขมันนะคะ วิธีการทานก็ง่ายมากๆเลย มีรอยฉีกให้นะคะ เห็นไหมเห็นไหม มีรอยขยักให้นะคะ ก็ฉีกนะคะ พอดี แล้วก็เตรียมน้ำนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทานกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แต่น้ำเย็นรับรองว่าอร่อยมากๆ อ่า แต่เตยเป็นคน ได้หมดเนาะ จะน้ำเย็นแต่ว่าอะไรเงี้ย มันจะแบบอีกรสชาตินึงไปเลยอะ แล้วรู้ไหมคะว่าแค่รสชาติน้ำก็ทำให้ รสชาติของเจ้าตัวเนี้ย คือไม่ไม่เหมือนเดิมเลยนะ แค่เพียงรสชาติน้ำอะไรเงี้ย ลองสังเกตดูค่ะ ถ้าไปกินกับพวกน้ำแร่ หรือพวกน้ำวิตามินอะไรต่างๆอ่ะ รสชาติของตัวเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไป อ่า แนะนำนะคะ ก็จะมีหลายๆรสเลย ก็ไปเลือกสรรตามที่เราชอบทานได้เลย อ่า ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของ ผู้หญิงทานก็ได้นะคะ แต่มันเหมาะสำหรับผู้ชายเนาะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงหลอดเลือดค่ะ แล้วก็ ปรับฮอร์โมนเพศชายทั้งหมด เพราะว่ามันจะมีตัวนี้เลยตัวซิงค์ อ่า ที่ช่วยในการดูแลของเรื่องฮอร์โมนผู้ชายนะคะ ใช่ แล้วก็แต่ผู้หญิงก็ทานได้ มันยิ่งทำให้ burn ดี burn ไวนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันก็มีส่วนผสมของเจ้าไอเรนแล้วก็ไอบูอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ มันจะยิ่งทำให้ยิ่ง burn ไวยิ่งขึ้น แล้วก็เผาผลาญไขมันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าแบบคุณผู้หญิงท่านใดแบบเฮ้ยฉันลดยากหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ จะเลือกทานเป็นเจ้าตัวนี้ก็ได้ รสชาตินะคะ ไม่ใช่รสชาติของแบบไอบูไอเรดเลย แต่เป็นรสชาติแบบกลิ่น กลิ่นแบบองุ่นผสมแบบมะนาว คืออร่อยมากๆ คือแบบ เหมือนแบบพวกเจลลี่ปิโป้อะไรเงี้ย คือแบบทานง่ายมากๆ แล้วกินกับน้ำเย็นนะ คือแบบ คือดี คือฟิน อร่อยมากๆ
ไลฟ์สดอยู่ในห้อง
ใช่ แล้วก็
เลยเปิดไมค์ยังไม่ได้
นี่เลยชอบมากๆนะคะ ก็ทานได้ทั้งสองตัวเนาะ ของผู้หญิงก็จะเป็นตัวตัว ไอบลูกับไอพิงผสมกันจะเป็นซองสีชมพู อี ดับเบิลยู นะจ๊ะ Energy for Women นะคะ ก็ตัวนั้นนะช่วยในเรื่องของผู้หญิงเนาะ ให้ผิวพรรณขาวใสลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ปรับฮอร์โมนผู้หญิงทั้งหมดด้วยนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราทานให้ดูนะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็พยายามทานให้หมดภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ วิตามินจะได้ เอ่อ เข้าร่างกายดีกว่าดีกว่าเราเฮ้ยชงเสร็จแล้วไปแช่ตู้เย็นอะไรเงี้ย วิตามินจะตายหมดเนาะ มันจะกินไปแล้วอาจจะไม่ได้เห็นผลหรือเห็นผลช้าด้วยซ้ำ อร่อยมาก ฟินเฟอร์ คือดีนะคะ ยังไงก็มาตามกันได้นะคะ แล้วก็มาตามเตยได้ทุก channel ทุกแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ